สปอนเซอร์ตัวพ่อโดย Toyota Camry มือ 2 ปี 2011 ราคา 200,000 โทรไปหาบังกิฟเลย 082-141-0465 ทีมงานคอดฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับที่เห็นคนออกมารำวงกันอย่างสนุกสนานแบบนี้และก็ใส่เสื้อสีแดงด้วยเป็นงานศพนะครับไม่ใช่งานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่าใครถูกเบอร์แล้วมาแก้บน งานศพนี้ไม่มีเศร้าครับทั้งญาติพี่น้องและก็ชาวบ้านที่มาร่วมงานหนุกกันทุกคืนแบบนี้เลยครับเป็นงานศพของคุณแม่เสงี่ยมชัยจิตอายุ 87 ปีซึ่งจัดขึ้นที่วัดพระบาทบ้านพรุตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคือตั้งแต่เริ่มเข้างานสวดอภิธรรมศพเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับก็รำวงกันหน้าโลงศพแบบนี้ทุกคืนครับและก็จะเป็นแบบนี้ไปจนถึงวันก่อนฌาปนกิจในวันพฤหัสบดีนี้นะครับ พอพระสวดเสร็จก็เริ่มกันเลยครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับคือคุณแม่เสงี่ยมหรือว่าคุณยายเสงี่ยมของลูกๆหลานๆนี่แกเป็นคนสนุกสนานอารมณ์ดีแกชอบใส่เสื้อสีแดงครับแกชอบสีแดงมากแกสั่งเสียไว้ว่าถ้าตายลงนี่ห้ามเศร้าห้ามร้องงานศพแกนี่ต้องใส่ชุดสีแดงหรือว่าชุดสีสันอย่าใส่สีดำเด็ดขาดครับและก็งานศพแกต้องสนุกครับเพราะว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่แกชอบทำบุญมากครับและก็แกเป็นคนที่ชอบสนุกสนานครับวันตายจึงเป็นวันที่แกมีความสุข และอยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยครับ คุณแม่เสงี่ยมหรือว่าคุณยายเสงี่ยมสั่งไว้แบบนี้นะครับ ดูสิครับเป็นงานศพที่บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขจริงๆลูกหลานก็มีความสุขคนมาร่วมงานก็มีความสุขคุณแม่เสงี่ยมหรือว่าคุณยายเสงี่ยมก็จากไปอย่างมีความสุขเหมือนกันครับฟังลูกหลานบอกถึงที่มาของงานศพไม่เศร้างานนี้กันครับและก็มาส่งท้ายด้วยบรรยากาศรำวงงานศพด้วยรอยยิ้มและความสุขกันนะครับ
คือปกติยายเนี่ยเป็นมีเชื้อจีนอยู่แล้วครับแล้วยายจะชอบสีแดงเป็นพิเศษ ส่วนในความหมายแต่ละสีเนี่ยยายบอกเลยว่าให้เน้นเป็นสีสดคือเหมือนให้มีความสดใสเพราะยายบอกว่า ยายมั่นใจว่ายาย ทำบุญมาเยอะแล้วก็ไปดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนมาทุกข์เพราะแกถือว่าแกมีความสุข เพราะฉะนั้นอยากให้เรามีความสุขครับ
พอเห็นญาติพี่น้องใส่ชุดสีแดงสีสันแบบนี้เจ้าภาพคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ลูกหลานทุกคนดีใจค่ะ สิ่งที่ได้ทำให้กับยายตามที่ยายได้สั่งไว้วันนี้ ทุกคนดีใจที่ลูกๆหลานๆทุกคนให้ความร่วมมือใส่เสื้อผ้าสีสันกันทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ร่วมมือกันที่จะจัดสรรสถานที่ทำกันทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ยายได้มองเห็นลงมาว่าสิ่งที่ยายได้สั่งไว้ให้ลูกๆหลานๆทุกคนที่ยายได้ร่วมมือร่วมใจกันทำทุกคนเลยค่ะ
อยากทราบว่าพอเห็นแขกเข้ามาในงานใส่ชุดสีต่างๆแล้วรู้สึกว่าอย่างไงบ้างคะ
ก็เห็นคนที่เขาใส่ สีต่างๆก็แล้วแต่สะดวกค่ะแต่ว่าในส่วนตรงนี้ก็คือเห็นเขารักและก็เคารพยายทุกคนนั้นต่างทราบว่ายายชอบที่ใส่เสื้อสีแดงเพราะเวลายายจะไปที่ไหนยายก็จะใส่สีแดงโดยเป็นเอกลักษณ์ของแกเขาก็จะนึกถึงยายถ้าสีแดงอะค่ะ แล้วแต่สะดวก